<laughs> อะไรแอน
ดีใจกับธนพลด้วยครับผม
เสียงดังอะไร
ไม่เมื่อกี้ได้ยินว่ามาหา มาหาคนชื่อธนพล ทีนี้เราก็บอกใครชื่อธนพล พอเขาบอกว่ามีโล่มาจาก YouTube อ๋อ รู้แล้วครับผม โอ้ดีใจด้วยคร
มาถึงัแล้ว
บ มาถึงแล้ว โอ้โห
อ่าแล้วขากล้องเราอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออเออ โอ้ดูนะดูนะ
นะฮะอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube
โอ้
เสือพาไปนะฮะ แดดฝั่งไหนเนี่ย
อ่ะ นี่ทางเนี้ยแจ่มเลยทางเนี้ยถ่ายแจ่ม
อืม มาถึงแล้วนะฮะหลังจากที่
อืม
ยื่นเรื่องขอไป สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
นะฮะ
โอ้โห สุดยอดมาก
แต่เรานานหน่อยนะเพราะว่าส่งมาจากต่างประเทศนะครับผม
สองใช่แล้ว อ่ะนี่เอาไป
อืมโอเคนะฮะเดี๋ยวเข้ากล้องก่อน พอดีว่าแต่งตัวรอรำอยู่นะฮะ
อืม รอ เอฟ ซี เนาะ
มาแล้วนะฮะคุณผู้ชม
โอ้ มาส่งของถึงที่เลย
เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเซ็นอะไรใช่ไหมฮะ
อ
โอเคืนะฮะ
ม ว้าว มันคือก้าวหนึ่งของชีวิตในการทำ YouTube นะคะ
ก้าวแห่งความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง
อีกขั้นหนึ่งอันนี้คือโล่เงินใช่ไหม
อืม โล่เงิน
เราอยากเห็นข้างในมากเลยตัวเนี้ย
แสน subscribe
นี่ขนาดไม่ใช่ของเขาแล้ว <laughs> เรายังดีใจ
มัน มันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันครบสามปีเต็มวันนี้
โอ้โห พี่น้อง
ที่มาอยู่กับลุงนะ
เออ
สามปีเต็ม
สามปีเต็มเลยนะดีใจกับเสือพาไป
อืม
นะ เอาแกะดูที่แกะดูที่โอ้เสือน้ำตาจะไหลแล้วพี่น้อง
ดีใจก็พูดไม่ออก
โอ้โหดีใจพูดไม่ออกเลยพี่น้องดู โอ้โห แกะเลยแกะเลย
ก็ คืออันนี้ อันนี้ถือว่าเป็นการบอก ความรู้ให้กับ ท่านผู้ชมนะที่มียอดแสน subscribe นะฮะ วิธีการที่เราจะได้โล่เนี่ยนะครับผมเนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงเพราะว่า นะข้อความที่ส่งมาจาก นะ YouTube นะอีเมลจะเป็นภาษาอังกฤษ นะอีเมลจะเป็นภาษาอังกฤษนะคุณผู้ชมนะฮะทีนี้นะครับพอเราได้รับทราบอีเมลคือพอเราครบแสนนะครับเราจะใช้เขาจะให้เวลา ในการคิดคำนวณอะไรของเขาเนี่ยแหละนะครับประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ นะบางคนอาจจะนานหน่อยเป็นสองอาทิตย์นะถึงจะได้รับอีเมลนะครับผมนะ
อืม เออ
แต่ถ้าสมมติเลยสองอาทิตย์ไปแล้วเรายังไม่ได้รับอีเมลนะฮะเราก็ต้องใช้วิธีการร้องขอเข้าไปเองนะครับผมนะแต่ของพี่เสือเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะถือว่าไวนะครับแค่หนึ่งอาทิตย์นะเขาก็ส่งอีเมลมานะครับ
อื ม
ซึ่งในอีเมลเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยว่าอะไรทำแบบนู้นนะฮะถ้าเราแปลไม่ออกก็ใช้วิธีก๊อป
อ่า
ก๊อปข้อความภาษาอังกฤษนั้นนะฮะ ไปวางที่ Google นะแล้ว Google จะแปลเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัติ
นี่นะครับโอ้แบบ
นะครับผมแล้วเราก็กรอกโน่นนี่นัดนะไม่ไม่ไม่เยอะนะฮะกรอกแป๊บเดียวกรอกนิดเดียว
เอฟซี เขาบอกว่าถ้าเราอยากรับโล่เราต้องรีบจับก่อนนะฮะ จริงเราต้องรีบจับก่อนเนาะ อืมนี่เราดีใจมากเลยเพราะว่ามันเป็นตัว YouTube เลย
อืม
ทางบริษัทเนาะที่ส่งมานะก็ขอแสดงความ
ใช่
เอ้าน้ำแข็งไม่ลงเหรอ
<laughs> นะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวจะรู้ว่ามาจากประเทศอะไรเนาะ
เหรอ เดี๋ยวไปดูดิ
นะไม่แน่ใจว่า
เอออย่าเพิ่งไปนะเสืออย่าเพิ่งออกจากนี้นะ
โล่เขาเนี่ยมาจากประเทศอะไรนะฮะ
เดี๋ยวดูสิ
มันมองไม่เห็นเท่าไหร่ อเมริกานะฮะ เห็นแล้วนะฮะ United States นะฮะ มาจากประเทศอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นสำนักงานใหญ่ของ YouTube นะฮะ แต่ถ้าเป็นภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนี่จะอยู่ที่มาเลเซียนะครับ แต่ว่าตัวนี้ส่งมาจากอเมริกาโดยตรงเลยครับผม อ่ะได้เวลาแกะแล้วนะฮะ
อืม
ยกกระเม็ดโมมั้ง
อืม เดี๋ยวเธอจะแกะให้ดู
เพราะพลาสติกเขาซีลมาหนามากนะฮะ ต้องต้องหาตัวช่วยนะครับทุกคน
มีอะไรมาส่งล่ะคะ
โล่ YouTube มาแล้ว
โอ้โห ดีใจจังเลย ของเราเมื่อไหร่จะถึงเนาะ
เดี๋ยวหลบเอามีดหลบก่อน
เออเอาลงก่อน
ลบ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 
ตอนนี้เสือก็กำลังจะเซอร์ไพรส์ในการเปิดโล่นะคะทุกคน เพราะว่า นี่คือการทำ YouTube ที่ประสบผลสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปถึง
โอ้ก็ซีลมาหนามาก
โล่ทองนะคะ ต้องผ่านโล่เงินก่อนนะคะทุกคน นะ จะไม่ดีใจได้ยังไงเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้โล่เงินบ่โล่เงินบ่นี่
นะนี่ เดี๋ยวเราจะได้ดูข้างในกันเลยนะคะ
เขาซีลมาหนาแน่นมาก
ก็ดีใจหลายๆช่องนะที่ได้รับโล่เลยนะคะ
เพราะมาจากอเมริกานั่นเอง
มาจากอเมริกาเลยนะทุกคน
โอ้
ครับผม
โอ้โหดีใจดีใจดีใจ
มามาดูมาดูมาดูมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ดีใจแอนก็ใกล้แล้วนี่ แอนมาที่หลังไม่ได้นะแต่แอนแสงไกลแสนไกล
เอาเอาโอ้แกะยากมากเลยพี่น้องแกะ
อืม
ดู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 
ยากมาก เออ โอ้โห
มาดูกันมาดูกัน
มาแล้วโอ้โห มาแล้ว มาแล้วโอ้แม่คำใสตาตื่นมาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
โอ้โหลุ้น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 
อ๋อ เขาก็
ดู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 
เรียกอะไรนอกจากกล่องจะหนาแน่นแล้วเขาก็จะมีตัวฟองน้ำนะฮะบุกมาอย่างดีนะ
เออ
กันแตก
อืม
นะฮะโอ้
โอ
มี
โอ้ มีหนังสือ
จดหมาย
้
รับด้วย
น้อยมาถึงด้วย
อยากดูอยากดู
อยากดูอยากดูโอ้ยดีใจ
คุณขวัญตานะ
มีจดหมายน้อย
ดีใจ
จดหมายน้อยถึงเสือไปด้วย
นะฮะมาถึงด้วยนะฮะ เขาทำเป็นภาษาไทยให้เลยนะฮะ
เหรอ
ว้าว
ถ้าเมื่อก่อนนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เออเราอ่านไม่ได้เนาะ
โอ้โห
อืมแต่ตอนนี้เขาก็ทำเป็นภาษาไทย
อ่าน
ว้
ให้เลย
อ่านให้ดูหน่อย
าว
เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยไง
ค่ะ
อืม
อืม
อ่านให้ดูหน่อยค่ะ
นะครับผมบอกว่า คุณ คุณ
เฮ้ย
คุณอะไร
มันตลกอ่ะเพราะว่าเขาแปลจากอังกฤษเป็นไทยใช่ไหม
เออ
เออเออ
เออ
เออ
นะ คุณจ๋า
อ๋อ
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น เดียอะไรเงี้ยพอแปลเป็นภาษาไทยก็คุณจ๋า
เออเออ คุณจ๋า
เออเออ
คุณจ๋าผู้ติดตาม
อืม
นะจำคนแรกของคุณได้ไหมนะฮะ
อืม
อืม
จำผู้ติดตามคนที่หนึ่งร้อยได้ไหมจำผู้ติดตามคนที่หนึ่งพันได้ไหมนะฮะ
โอ
เออเออ
คุณต้องจำได้แน่ๆและคุณก็ต้องนะจำผู้ติดตามนะคนที่หนึ่งแสนได้ชัวร์นะฮะ
้
อืม
แฟนๆอาจพบช่องของคุณขณะค้นหาใน YouTube นะรู้จักผ่านเพื่อนผ่านวิดีโอนะที่แนะนำไม่ว่าจะเป็น
อืม
การพบช่องทางไหนอย่างไรผู้ชมก็ยังอยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเพราะตัวคุณเองนะและก็ชุมชนที่คุณสร้างขึ้น
อืม
เราภูมิใจนะฮะในความสำเร็จของคุณอันน่าประทับใจครั้งนี้ ที่มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสนนะครับ คนด้วย Silver Creator Award นะยินดีด้วยนะนะเรารู้เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายต้องนะแชร์กับชุมชนตืดๆๆยาวนานนะครับ
อืม
ก็อยากจะขอให้คุณสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะฮะสร้างชุมชนให้เติบโตไปเรื่อยๆ เราดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณ
อืม
เมื่อมีผู้ติดตามครบหนึ่งล้านคน
โอ้โฮ
โอ้ ยังมีหนึ่งแสนแล้วก็จะมีหนึ่งล้านอีก
นะฮะ
ใช
นะ
นะเป็นลาย่เซ็นจากคุณนีลโมฮันนะฮะ YouTube ซี
โอ
อี โอ
โอ
อ๋อเปลี่ยนคน้แล้วนะฮะ เมื่อก่อนเป็นคุณซู
้
ใช
ซาน
อ๋อไม่น่าถึงได้ยินเสือ
่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อืมตอนนี้เป็นคุณนิว
เอออ่า คุณนิวเนาะ
คุณนิว
นิวโมฮัน
เปลี่ยน
นิวโมฮันนะคะ
นิวโมฮัน
บาทคุณ
บา
เดี๋ยวเรามาดูด้านใน
นิว
ส
นะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
โอ้โอ้สวยมาก
โอ้ ไหนไหนไหนดูด้านในหน่อย
ยอดเลย
สวยมาก มีอะไรอีก
แล้วก็มีการ์ด
มีการ์ด
โอ้มีการ์ด
มีการ์ดมอบให้
โอ้มี
โอ
นะฮะ
การ์ด
้
โอ
เมื่อไหร่เราจะมีวันนี้เนาะเบ้คำใส
้ โอ้
โอ้ยเบี้ยแก่แล้วไม่ฝัน
โอ้โหสวยมาก สวยมาก
แกก็สู้ไปนี่แหละ
ว้าว โอ
คือไม่รู้ว่า
โอ้โห
้
ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนหน้าตามันเป็นยังไง เพราะว่าจำของ
โอ้โหสวยมากเลย
เพื่อนๆที่เคยได้ไม่ได้แล้ว
เออนะ
มันมันมันไม่เหมือนกันไหม
โอ้ขอบคุณบริษัท YouTube นะ
นะในนี้เขาก็ จะมีเขียนว่า
นี่นะประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ
นะ presented
ยินดีกับเสือพาไปด้วยนะคะ
to เสือพาไปนะฮะ
นะโอ้ดีใจมาก ๆเลยนะคะ
โอ้ยดีใจกับเสือนะ
ใจด้วยเด้อเสือ
ข้างหลังก็จะมีที่แขวนให้ด้วย
เออ
อ๋อ
อืม
นะครับผม
ดีใจกับเสือ
เอาไปโชว์เอา
ดีใจกับ
พาไปนะทุก
ไปโชว์ไปโชว์
เสือนะ
คนเนาะ
เสืออวยพรให้
เออยิ้มหวาน
เอ
มาดาหน่อยสิให้มาดา
เลย
ขอให้ทุกช่อง
อ
เออ
อ่าที่กำลังใกล้ถึงถึงไวๆ
มีความสามารถไหม
อ่าขอจับมือหน่อย
เออเขาบอกว่าต้องจับด้วยนะ
ขอจับมือประสบผลสำเร็จหน่อย
ต้องจับด้วย
เออจับจับ
อ่าให้จับให้
เออเร็ว
อ่าจับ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 
จับให้จับ
เร็ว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 
จับด้วยนะสา
ให้จับให้จับให้จับ
ธุขอให้แม่ดาได้มีวัน
เออต้องจับต้องจับ โอ
อ่าให้จับให้จับให้
นี้ด้วยเถิด
้
จับให้จับให้จับ
โหย
เอ
จับด้วยเสือพาไป
อ
โอ้โห
เสือพา
จับให้
ย
ไปนะ
แน่นๆ จับให้แน่นๆ เราจะได้มีวันนี้นะคะนะโอ
เออ เออเออ้
ย
อ่าโอเคนะฮะสำหรับ
ขอบคุณนะคะ
อันนั้น F อันนี้
คลิปนี้นะฮะ
ดีใจกับเสือมากๆ
เอฟ ซี มาเอฟ ซีมา
ขอบคุณ
เลยนะคะที่ประสบผล
เองอันนั้น
เอฟ ซี นะฮะทั่วโลกด้วยนะครับ
สำเร็จแล้วนะคะ
อันนั้นรำสามคนก่อน
นะฮะที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณ
เพิ่นรำสามคนก่อน
เอานาฬิกาเจ้าคือสวยแท้
นะฮะเจ้าของเรื่องราวนะฮะที่
หืม
ได้มาจากไหน
ให้พวกเราได้มาถ่ายทำนั้นก็คือคุณลุงป้านะครับผม
อ๋อเอฟ ซีให้มา
เหรอ
อืม
ขอบคุณนะครับ
เอฟ ซี คนไหน
ก็ เอฟ ซี เรานี่แหละ เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละ